สวัสดีค่ะเด็กๆ พบเจอกับ Teacher มะลินะคะในสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ค่ะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การเรียงลำดับจำนวนนะคะ เนื้อหาการเรียงลำดับจำนวนจะเป็นแบบไหน จะเป็นอย่างไรนะคะ Teacher มีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูค่ะ ยังไงติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปรับชมวิดีโอเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ วันนี้ Teacher จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ Teacher ให้นักเรียนไปรอบที่แล้วนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบตัวเลขนะคะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ ระหว่าง สี่สิบสี่ กับ ห้าสิบห้า ข้อหนึ่งนี้นักเรียนต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าเอ่ย ถูกต้องค่ะ ข้อหนึ่งต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วข้อสองล่ะคะ ข้อสอง สามสิบสอง กับ ยี่สิบสอง สามสิบสอง มีค่ามากกว่า ยี่สิบสอง ถูกไหมคะ สามสิบสอง ต้องมากกว่า ยี่สิบสอง ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ยี่สิบเก้า กับ สี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า สอง ในหลักสิบน้อยกว่า สี่ ในหลักสิบทางขวามือ ถูกไหมคะ ดังนั้น ยี่สิบเก้า มีค่า น้อยกว่า สี่สิบเก้า ค่ะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสอง เท่ากันไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ข้อนี้เท่ากันนะคะ ต่อไปข้อต่อไปค่ะ สิบสี่ กับ ห้าสิบสี่ สิบสี่ หนึ่ง เลขหนึ่ง ทางซ้ายมือกับเลขห้า ทางขวามือ เลขไหนมีค่ามากกว่ากันคะ ถูกต้องค่ะ เลขห้ามีค่ามากกว่า ดังนั้น ห้าสิบสี่ มีค่ามากกว่า สี่สิบสี่ สี่สิบ โทษค่ะ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ มีค่าน้อยกว่า ห้าสิบสี่ ดังนั้น ข้อนี้ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่านั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ระหว่าง สี่สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ข้อนี้ต้องใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย ในเมื่อซ้ายมือ สี่ ในหลักสิบ มีค่ามากกว่า สอง ในหลักสิบทางขวามือ ดังนั้นต้องใส่เครื่องหมาย มากกว่าค่ะ ต่อไปข้อต่อไปค่ะ จะใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย สิบ กับ ห้าสิบเจ็ด ใส่เครื่องหมาย ถูกต้องค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ข้อต่อไป เจ็ด กับ สิบเก้า เห็นได้ชัดเลยค่ะ ข้อนี้ใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมาย น้อยกว่าค่ะ ต่อไห้าสิบห้า กับ ห้าสิบห้า ข้อนี้ต้องใส่เครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรเอ่ย เท่ากับนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ สิบสี่ กับ สี่สิบเอ็ด หนึ่งในหลักสิบกับสี่ในหลักสิบ อันไหนมีจำนวนมากกว่ากันคะ สี่ ถูกไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ต้องใส่เครื่องหมาย น้อยกว่า เพราะ สิบสี่ มีค่าน้อยกว่า สี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ teacher เฉลยแบบฝึกหัดรอบที่แล้วแล้วนะคะ ดังนั้นต่อไปให้นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
การเรียงลำดับจำนวน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับเรื่องราวสนุกๆของตัวเลขกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาสนุกสนานกับการเรียงลำดับจำนวนกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้มีอะไรสนุกๆรอเรากันอยู่บ้าง
การเรียงลำดับจำนวนเราต้องอาศัยหลักในการเปรียบเทียบจำนวนมาเป็นตัวช่วยเพื่อทำให้ทราบว่าจำนวนไหนมีค่ามากหรือน้อยที่สุดค่ะซึ่งหลักการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักเท่ากันนั้นเราจะต้องเริ่มจากเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักร้อยก่อนถ้าจำนวนใดมีค่าของตัวเลขในหลักร้อยมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าแต่ถ้าจำนวนใดมีค่าของตัวเลขในหลักร้อยเท่ากันให้เปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักสิบ ถ้าค่าของตัวเลขในหลักสิบของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าแต่ถ้าค่าของตัวเลขในหลักสิบเท่ากันให้เราเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักหน่วยถ้าจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าค่ะ
เด็กๆลองทบทวนการเปรียบเทียบจำนวนด้วยโจทย์ต่างๆเหล่านี้กันดูนะคะ แม่เป็ดไปว่ายน้ำก่อนดีกว่า เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆคงเปรียบเทียบจำนวนกันได้คล่องแคล่วแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็มาสนุกสนานกับการเรียงลำดับจำนวนกันเลยนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนั้นมีทั้งการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก และการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยค่ะ ซึ่งการเรียงลำดับจำนวนในทั้งสองแบบนี้มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าเราจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยได้อย่างไรค่ะ เด็กๆเห็นตะกร้าบรรจุไข่เป็ดเหล่านี้กันไหมคะ ในตะกร้าแต่ละใบมีไข่เป็ดจำนวนแตกต่างกันนะคะได้แก่ ตะกร้าที่มีไข่เป็ดหนึ่งร้อยยี่สิบฟอง หนึ่งร้อยฟอง สี่ร้อยห้าสิบฟอง และสามร้อยฟองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆตะกร้าที่มีไข่จำนวนหนึ่งร้อยฟองคือตะกร้าที่มีไข่น้อยที่สุดค่ะ ถ้าเด็กๆสามารถตอบได้ว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนน้อยที่สุดแล้วรับรองว่าเด็กๆจะต้องเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากได้อย่างไม่ยากแน่นอนค่ะ มาดูกันนะคะว่าเพราะอะไร
นั่นก็เป็นเพราะว่าการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนั้นเราจะเริ่มจากการหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนค่ะโดยใช้หลักการเปรียบเทียบจำนวนที่เริ่มจากการเปรียบเทียบจำนวนในหลักร้อยก่อนค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย สี่ร้อยห้าสิบ และสามร้อย ลองเปรียบเทียบจำนวนในหลักร้อยกันดูแล้วเด็กๆจะเห็นว่าหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นจำนวนที่มีค่าของตัวเลขในหลักร้อยน้อยที่สุดนะคะเราจึงต้องนำสองจำนวนนี้มาเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักสิบกันต่อค่ะ โดยหนึ่งร้อยยี่สิบมีค่าของเลขโดดในหลักสิบคือสองสิบส่วนหนึ่งร้อยมีค่าของเลขโดดในหลักสิบคือศูนย์สิบเมื่อเราเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นว่าสองสิบมากกว่าศูนย์สิบดังนั้นหนึ่งร้อยจึงเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดในจำนวนทั้งสี่นี้ค่ะ เมื่อเราได้จำนวนที่น้อยที่สุดมาแล้วขั้นตอนต่อไปของการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากก็คือการหาจำนวนที่ค่อยๆมากขึ้นจากจำนวนที่น้อยที่สุดตามลำดับค่ะ หรือให้พูดให้ง่ายก็คือการหาจำนวนที่น้อยที่สุดในบรรดาจำนวนที่เหลือไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเรามาพิจารณาจำนวนที่เหลือในตัวเลขชุดนี้แล้วจะเห็นว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะเพราะเราได้เคยเปรียบเทียบไปแล้วในครั้งแรกที่ใช้การเปรียบเทียบตัวเลขในหลักร้อยไปค่ะ ดังนั้นจำนวนต่อมาคือหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ คราวนี้เราก็เหลือจำนวนสี่ร้อยห้าสิบกับสามร้อยแล้วล่ะค่ะมาเปรียบเทียบกันเลยนะคะเริ่มจากการเปรียบเทียบตัวเลขในหลักร้อยกันเช่นเดิมค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าสามร้อยเป็นจำนวนที่น้อยกว่าสี่ร้อยห้าสิบเพราะสามร้อยมีค่าของเลขโดดในหลักร้อยคือสามร้อยส่วนสี่ร้อยห้าสิบมีค่าของเลขโดดในหลักร้อยคือสี่ร้อยเมื่อเราเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นว่าค่าของตัวเลขในหลักร้อยของสามร้อยมีค่าน้อยกว่าค่ะดังนั้นจำนวนถัดไปของการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากจึงเป็นสามร้อยและสี่ร้อยห้าสิบค่ะ และนี่คือหน้าตาของการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากของตัวเลขชุดนี้ค่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ สามร้อย และสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
เด็กๆ เห็นไหมคะว่าการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากไม่ยากเลยนะคะ หลักการสำคัญก็คือหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนค่ะ จากนั้นจึงหาจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับค่ะ เด็กๆลองมาฝึกเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากกันดูนะคะ โดยแม่เป็ดจะให้ลูกเป็ดเป็นคนแนะนำน้องๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เพื่อนๆเก่งจังเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้การเรียงลำดับจากน้อยไปหามากของตัวเลขชุดนี้ที่ถูกต้องกันแล้วล่ะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยยี่สิบเก้า ห้าร้อยสี่สิบสอง และเจ็ดร้อยแปดสิบห้าครับ ยังมีตัวเลขอีกหนึ่งชุดนะครับผมอยากให้เพื่อนๆช่วยผมเรียงลำดับจากน้อยไปหามากอีกสักข้อได้ไหมเอ่ย เราได้การเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากกันอีกข้อแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หกร้อยห้าสิบสอง และเก้าร้อยยี่สิบห้าครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนั้นไม่ยากเลยนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันบ้างนะคะ การเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยมีหลักการคล้ายกันกับการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากค่ะ แต่แทนที่เราจะหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน เราจะเปลี่ยนเป็นการหาจำนวนที่มากที่สุดก่อนค่ะ จากนั้นจึงค่อยหาจำนวนที่มากที่สุดในจำนวนที่เหลือไปเรื่อยๆ โดยใช้หลักการเปรียบเทียบจำนวนเช่นกันค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ สี่ร้อยเอ็ด แปดร้อยสาม สองร้อยยี่สิบห้า และ หกร้อยสามสิบสอง เด็กๆบอกแม่เป็ดหน่อยสิคะว่าจำนวนไหนมีค่ามากที่สุด ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เมื่อเรานำจำนวนเหล่านี้มาเปรียบเทียบกัน โดยเริ่มเปรียบเทียบตัวเลขในหลักร้อยกันก่อนค่ะ เด็กๆจะเห็นว่า แปดร้อยสาม เป็นจำนวนที่มีค่าของตัวเลขในหลักร้อยมากที่สุด ดังนั้น แปดร้อยสาม จึงเป็นจำนวนที่มากที่สุดค่ะ ได้จำนวนที่มากที่สุดกันแล้ว เราก็มาหาจำนวนที่มากที่สุดในจำนวนที่เหลือกันต่อเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ จำนวนนั้นก็คือ หกร้อยสามสิบสอง นั่นเองค่ะ เพราะเมื่อเรานำจำนวนที่เหลือมาเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักร้อย เราจะเห็นว่า หกร้อยสามสิบสอง เป็นจำนวนที่มากที่สุดค่ะ ดังนั้นจำนวนต่อไปของเราก็คือ หกร้อยสามสิบสอง นั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปเราก็มาเปรียบเทียบจำนวนที่เหลือกันต่อเลยนะคะ ระหว่าง สี่ร้อยเอ็ด กับ สองร้อยยี่สิบห้า ค่ะ จำนวนไหนมากกว่ากันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สี่ร้อยเอ็ด มากกว่า สองร้อยยี่สิบห้า เพราะค่าของตัวเลขในหลักร้อยมีค่ามากกว่านะคะ ดังนั้นเราจึงได้การเรียงลำดับจากจำนวนมากไปหาน้อยของตัวเลขชุดนี้แล้วก็คือ แปดร้อยสาม หกร้อยสามสิบสอง สี่ร้อยเอ็ด และ สองร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
เพื่อนๆทราบหลักของการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันแล้วนะครับ เพื่อนๆลองช่วยผมเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันหน่อยนะครับ เพื่อนเก่งจังเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยของตัวเลขชุดนี้กันแล้ว นั่นก็คือ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ห้าร้อยสี่สิบสอง และ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นั่นเองครับ และนี่ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยของตัวเลขชุดนี้นะครับ แปดร้อยยี่สิบสี่ เจ็ดร้อยสิบสอง เจ็ดร้อยสี่ และ สามร้อยยี่สิบหก ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เราก็สามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก และจากมากไปหาน้อยกันได้แล้วนะคะ แม่เป็ดว่าเด็กๆคงพร้อมตะลุยกับแบบฝึกหัดสนุกๆกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ไปกันเลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน น้องๆ คะ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก น้องๆ ต้องเรียงจากจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด แล้วเรียงไปตามจำนวนที่มีค่ามากขึ้น และจำนวนที่มากที่สุดจะอยู่ท้ายสุดค่ะ
ค่ะน้องๆจะเรียงลำดับจากจำนวนจากมากไปหาน้อย น้องๆต้องเรียงจากจำนวนที่มีค่ามากที่สุด ตามด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยลง และจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดจะอยู่ท้ายสุดค่ะ น้องๆต้องหมั่นทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในครั้งหน้าพี่จะพาน้องๆไปเที่ยวที่ไหน ต้องมาลุ้นกันดูนะคะว่าจะไปที่ไหนกัน สำหรับคราวนี้พี่ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็คือมีสองข้อใหญ่นะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ ก็จะมีอยู่ห้าข้อย่อยนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองใหญ่นะคะ ก็จะให้นักเรียนเรียงลำดับจาก จำนวนจากน้อยไปหามากนะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่ห้าข้อย่อยเหมือนกันนะคะ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว teacher ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แล้วทำลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ ที่นักเรียนเตรียมไว้ และจากนั้นถ่ายรูปส่งให้ teacher ในกลุ่มนะคะ แล้วเราจะมาเฉลยกันในคลิปหน้าว่านักเรียนคนไหนทำถูกต้องไหมเอ่ย ได้ยังไงให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สวัสดีค่ะ